เฮ้อคิดถึงจังอัฟกานิสถานเนี่ย ในสุดก็ได้กลับมากลับมาทำไมก็ไม่รู้ แต่ที่รู้มันต้องต่อจากภาคที่แล้วแน่นอนอ่ะลง วันนี้นะฮะจะมาหา Cipher กัน จะมาถามเรื่องไอ้โรคติดต่อคราวนั้นหน่อยว่ามันเกิดจากอะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มาเป็นคอนเทนเนอร์เลยเพชรก้อนโตๆเอาเลยอย่างงี้ เปิดคลิปมานี่ก็ล่าปากแล้วมึงเออเดี๋ยวก่อนทำไมค่ายนี้มันรู้สึกเหงาเงาเงียบๆไงไม่รู้วะนี่อีกสองตู้เอาเลยอย่างงี้ ช่วงนี้ขาดแคลนอยู่เรื่องทรัพยากร เอาไปเลย ดูสิ ขนาดนกยังดูพระจันทร์เลยอ่ะก็พระจันทร์มันสวยอ่ะแหมโรแมนติกดีเหลือเกินอันไหนจะบินจะบินเหรอ <laughs> ไปเลยอ้าวล่วงโอ้โหไม่น่าเชื่อ ในทะเลทรายมีทะเลอีกเหรอเนี่ย สวยเอ้เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เวลามาดูวิวนะเฮ้ย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวควายเอ็ดกูไปถึงตรงนู้นเมื่อไหร่วะเนี่ยโคตรไวเลย โอ้ เออเดี๋ยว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 หมอบก่อนหมอบก่อนหมอบก่อน
That should enable you to sneak past enemies.
อะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มันไม่เท่ <laughs> โดไม่บอกเลยว่ามี sniper จะได้ซ่อนย่องเลยงานนี้ย่องครับย่องให้ตายสิพะเอ้ยตรงกันหรือเปล่าตรงไฟโอ้โหตรงนี้ไง
S O F has occupied the facility.
โอ้โหดูดิ แต่ละคน
Skullface must be close.
แรงสูงๆข้างนั้นไอ้นี่อีเหี้ยนี่แท็กไว้ก่อนเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
The enemy sniper.
ตาดีเหลือเกินเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูแน่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนื่องจากว่ามันใส่เกราะค่อนข้างจะแน่นหนาเพราะฉะนั้นการยิงต่อหน้ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีมันต้องหาทางอ้อมแต่ว่ามันจะอ้อมไงวะตรงนี้หินเต็มไปหมด ต้องใส่ต้องปีนแล้วมั้งเนี่ยนี่มันต้องอย่างนี้ต้องอ้อมเออมีที่ปีนไหมเอ้ยมีอยู่เฮ้ยมีมีมีอ่าเจอทางอ้อมแล้วอ่าขึ้นตรงนี้เลยนี่แหละกำลังดีเลยไฟเห็นก็ไม่ดี Walker Gear เห็นก็ไม่ดี sniper เห็นมันก็ไม่ดีมันก็ไม่ดีหมดแล้วถ้าใครเห็นอะจัดทีละตัวโอ้ยนี่มันก็ใส่หมวกนี่หว่ามันใส่หมวกหมดแล้วนี่หว่าเฮ้ยไฟไปก็โอ้โหโอ้โหมันจ่อตรงนี้อยู่นี่หว่าขายไปทางด้านอื่นดิเฮ้ยเออไปอย่างนั้นแหละดีดีมากต้องอย่างนั้นอ่าไฟไปนู้นใช่ไหมอาจจะได้ค่อยๆไปค่อยไปอย่าเพิ่งหันมา อย่าเพิ่งหันเอ้ยมาแล้วเฮ้ยเออโอ้โหว้า สายโคตรไว ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนอ่าอ่ามึงจะจ่องั้นนานไปแล้วจ่อไปดิไปดิเออนั่นแหละหมุนไปทางนั้นเลยดีมากโอเคไปแล้วมึงไฟสายไปทางนู้นดิไปดีมากจะได้ จะได้ไม่ต้องเห็นเราฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลไม่ทันแล้วอ่ามีกล้องวงจรปิดด้วยเอาดิทันสมัยหักคอแม่งไงนี่อ่า ไหนๆระบบป้องกันมันก็แน่นหนาอยู่แล้วออกไปไกลๆก่อนหาที่มืดมืดมุมแคบๆอ่าเออตรงนี้มีบันไดด้วยเอาดิ เดี๋ยวก่อนความโลภมันมีอยู่ จัดการพวกข้างหน้าก่อนวันนี้ยาวๆไม่เจอ Cipher ไม่จบเว้ยวันนี้เมื่อกี้จะไปโอ้ย sniper เอ้ย sniper โอ้ ไม่ทันครับ ช้าช้าช้ายากจริงว่ะอันนี้เอ้ยยอมไม่ยอมช่วยไม่ได้ฮะก็ต้องเข้าทางข้างๆนี่แหละเออมุมนี้สวยเว้ยอ่าท้องฟ้าสวยนะฮะมีออโรราด้วยแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือทหารอยู่ตรงไหนบ้างแค่นั้นเองมีตู้คอนเทนเนอร์สองตู้ แล้วก็เอ้ยตรงนั้นทำไมมันโล่งๆเลยวะน่าจะไปแถวๆนั้นบ้างนะแต่มันก็ไปไม่ได้ติดทหารเห็นระบบรักษาความปลอดภัยที่นี่ก็รู้สึกละเหี่ยใจไปอย่างมากไม่รู้จะเข้าไปยังไงเลยแต่โอ้โห มาเป็นถังเลยเฮ้ยแต่ยังไม่มีใครขับเว้ยน่าขโมยดูไหลดิแน่ เอ็ก โอ เอฟ ด้วยมึงคุ้นๆกาซิโร่กูจำได้ทหารโก Cipher ไอพวกนี้จะเก่งเป็นพิเศษกูจะเข้าไปยังไงดีวะมัน เฮ้ยแต่ทำให้มันหลับก็หลับยากมันต้องเข้าไป ซี คิว ซี อย่างเดียวอะช่วยไม่ได้แล้วต้องเอานี่ล่อแล้ว เอาไป ปิ้ง นั่นไง โอ้โหมันยิงเลยมันยิงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะอ่า ต้องเล่นสายฟ้า รอแป๊บหนึ่งกูชาร์จก่อนเรียบร้อยปริศนาฟ้าแลบเออไปหมดเลยดี นี่แหละโอกาสอันดีของเราแล้ว เฮ้ยใคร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 โอ้ โอ้ โดนเขาให้แล้วมึง มีอีกตัวนึงก็ไม่บอก เออดีแหละให้มันรู้กันไปรู้ก็รู้ไปดิกลัวอะไรอ่ะ ก่อนอื่นกูขอก่อนเออไม่กลัวไม่กลัวเอาไปให้หมดหาพวกนี้ดีๆแต่วันนี้กูไม่เหมาะสำหรับบัวสักอย่างอันเนี้ย อ้าวเอ้ยควายเอ็ดควายเอ็ดมาทำไมตรงนี้ ควายเอ็ดยังยังหนีอ่ะควายเอ็ดยังหนีอ่ะขอยืมหน่อยขอยืมขอยืมไม่น่าจะมีแล้วอ๋อโอ้โอ้โอ้ยอ๋อพวกเรานี่หว่าปะโถเอ้ยเอ้ยมืดเฮ้ยมันไม่เห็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 นไม่ night vision อ่าต้องขอใช้หน่อยนะฮะโอ้ โอ้ย กับระเบิดเกือบไปแล้วไงมึงโชคดีนะที่ใส่ night vision ถ้าไม่ใส่นี่ไม่เห็นเลยนะเนี่ยพายุทรายอยู่ป่ะพายุทรายยังอยู่โอเค รถถังก็ยังอยู่ อ่าวิ่งเข้าไปแล้วอ่าได้ยินแค่เสียง นั่นไงรู้แล้วจะไหมนี่ ต้องทำแบบ ซี คิว ซี แบบ combo สอง combo นี่ไงไปดิหลับคู่อ่าพากลับบ้าน ฮะไอเครื่องบินมันก็สายไปดิหมดยางอ่ะรถถังเอาด้วยรถถังกูเอาไม่ขับรถถังไม่ขับไปแล้วเว้ยกูไปแล้ววิ่งแล้วหมดยังโอ้ยยังยังยังไม่หมดยังไม่หมดอ่าคอนเทนเนอร์ หลักๆคือมาขโมยอย่างเดียวไงไม่ใช่หรอก อะไรเห็นไหมไม่ไม่เห็นไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ไอ้นี่ถืออาวุธหนักอยู่อ่าสงสัยเอ้าตู้คอนเทนเนอร์หายไปไหนเจอไหมอ่ะส่องอีกรอบหนึ่ง ส่องเมื่อกี้นี้มึงยังส่องไม่พอก่อนเนี่ยทำไมต้องส่องรอบสองโทรหาเพื่อนอีก มึงใช้โทรศัพท์รุ่นไหนวะเติมตังค์มาเท่าไหร่วะมึงโทรบ่อยจังเลยเนี่ย ส่งกลับบ้านซะ อ่าไอหาน่าไปไหน เพื่อความปลอดภัยต้องซ่อนก่อนเครื่องบินไปไหนแล้ววะเครื่องบินนี่อันตรายเออเออเออมานี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้ ซ่อนก่อนอ่าไปไหน ไปไหน อ่ะไปตรงนู้นอ่ะเออเออเออมาสามมาสาม อ่าเดี๋ยวก่อนอยากเจออยากเจอมากเออ โอ้ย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 นั่นไงเอ้ยยังยิงได้อยู่เว้ยอ่าเอาวาง อยากเจอใช่ไหม เอาไปดิอยากเจอก็เจอดิเออเออเออ เจอบ่อยจังเลยมึง นั่นไงยิงไปดิเอ้ยใครใครใครอีกใครอีก ใจเย็นๆ เออยังทันโดยตัวนี้อยู่ตัวนี้จับแล้วตุ๊กตาปลอมตุ๊กตาปลอมเอ้ยเอ้ยมันมันไม่สนตุ๊กตาแล้วมันสนกูแล้วสนกูทำไมดิสนตุ๊กตาไปดิสนตุ๊กตาก็ไม่เป็นไรแล้ว อืมหลับดิโอ้ยไอ้พวกนี้ระบบรักษาความปลอดภัยยังไม่แน่นหนากูยิงแม่งเรียงตัวเลย หันจะหันหลังทำไมหันมาทางกูหันมาทางกูเอ้ยไม่โดนนี่ไงกูยิงไปเรื่อยๆจนกว่ามึงจะหลับหมอโอ้ยไฟไฟเอ้ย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 เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินเอาเอากลับ ไปไม่สนแล้วว่าจะเป็นทหารของใครเราเอาหมด
Subject on board. Leave the rest to us.
ไม่เลือกหน้าอยู่แล้ว แต่เรารู้ว่าพวกนายน่ะยศสูงสูงอืมเอาไป ยาวไปยาวไปวันนี้ดู map ดิดู map ดู map ข้างในนี่โอ้โห กี่ตัววะเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วอยู่ตัวคนเดียวด้วยมึงโดนแน่ ฮัลโหล นี่ไงจับล็อกคอหน่อยขอถามเลยหน่อยสงสัย พูดมา มีกล้องวงจรปิดอยู่โอเค เพื่อนมึงอยู่ไหนไม่บอก ไม่บอกใช่ไหมนี่รัดคอแม่งเลยนี่อืมตรงไหนฟ้าสว่างสว่างฟ้าโล่งๆตรงนั้นแหละอ่าขอดูยศหน่อย โอเคยศสูงอยู่ เอาไปดิอย่างงี้ไอ้ตรงนี้มีที่ปีนมีที่ปีนมีทางลัดมีทางลัดปีนดิเอ้ยปีนดิเฮ้ย
Subject on board.
ปีนปีนบอสปีน บอสปีน
Leave the rest to us.
ปีนเออกว่าจะปีนได้ดูมีแต่ของให้หน้าปล้นทางนั้นที่นี่ยังไม่ถึงฐานข้างในไปเลยเนี่ย ยังปล้นสนุกขนาดนี้ ถ้าเข้าไปข้างในมันจะสนุกขนาดไหนเอาดิเข้ามาถึงชั้นในแล้วเอาดิ ทหารก็ยังคงรักษาความปลอดภัยอย่างแน่นหนาเหมือนเดิม เราก็ทำไงได้ก็ได้แต่มอง โอ้ยอุ้ยเครื่องโอ้โห เดี๋ยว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  โอ้โหกล่องแดงอย่างนี้ชิ้นปลามันทั้งนั้นหยุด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 ดิหยุด หยุดบอกให้มึงหยุดไงนี่ต้องยิงขู่ ยิงไปเรื่อยยิงกว่ายิงไปเรื่อยจนกว่ามึงจะหลับยิงไปเรื่อยจนกว่ามึงจะหลับยิงไม่หลับติเออโคตรเปลืองกระสุน เออโอ้โหโอ้โหมึงใต้ตัวกูเลยมึง ไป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 เออนั่นแหละ ปิ้วเรียบร้อยนัดเดียวหลับเลยเข้าไป ซี คิว ซี มาดีไหมหรือว่าใช้ปริศนาฟ้าแลบเอ้ยเกยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยกอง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 เอ้ย มาแล้วมาแล้วสองโดนไหม อืมสองโดนด้วยแต่ไม่เป็นไรอาม่าปริศนาฟ้าแลบแลบกี่คนวะแลบสองคนเองน้อยน้อยลงมาข้างล่างแล้วมีกับระเบิดหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะ อ่ะแล้วเฮลิคอปเตอร์มาอีกแล้วตลอดเวเลย อุ้ยโดนเออยังยังได้อยู่ โอ้โหโอ้โห เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วกูเครื่องบินอยู่ไหนแล้ววะกูกลัวโดนมันสองได้อีกเฮลิคอปเตอร์มาหรือเปล่าโอ้ยมาเดี๋ยวเสียงเสียงเสียงเอ้ยกอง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 ฟุบเออ เพื่อความปลอดภัยสักนิดนึงสเนโกมึงขุดคูอย่างนี้เหรอวะเพิ่งเห็นนะเนี่ยสองลำบากเกินมุมนี้อ่ะกู mark เลยดีกว่าวะเพื่อความปลอดภัยจะได้รู้เลยว่าอยู่โอ้ย sniper sniper เอ้ยโอ้ยกล้อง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 โอ้หลายชั้นเหมือนเกินเฮ้ยมีกล้องด้วยเหรอวะ โอ้นี่ไงแหมเมื่อกี้ไม่เห็น แล้วไปเกือบแล้วอีกนิดแล้วอีกนิดแล้วเกือบแล้วอีกนิดนึง โอ้ยกล้อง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 โอ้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 ยเห็นไหมเห็นไหม ไม่เห็นบอกแล้วเสาช่วยไว้รำคาญจริงในกล้องมึงจะเอาไงกูกันแน่ฮะนี่แน่ยิงแม่งเลยเอ้ยใครใครเห็น อ๋อทหารกล้องวงจรปิดพังก็ต้องมีคนเข้ามาแน่ เอายังไง โอเคไอคนนี้จะเป็นคนอาสามาตรวจสอบนะฮะมึงโดนแน่ เจอไหมไม่เจอเข้าไปดู เข้าไปวิ่งใกล้ๆเข้าไปนี่ไงต่อยอืมไม่ต้องถามแม่งแล้วต่อยเลยเสร็จยังเออไปเข้าสเน็กกูเหมือนโจรมากเลยวันนี้สมบูรณ์ perfect ทุกประการเลยสำหรับความเป็นโจรในวันนี้เดี๋ยวก่อนกูหามือ sniper ก่อนอยู่ไหนตรงนี้หรือเปล่า จ๊ะเอ๋ ใช่ไหม โอ้นี่ไงอืมเอาดีเอาดีใครโดนใครโดนใครโดนใครช้ากว่าใครช้ากว่า โอ้แสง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 แยงตาโอ้ยเกือบไปต้องใช้สามนัดอ่าไอ้นี่ก็มาอีกเครื่องบิน วนอยู่นั่นแหละไม่มึนหัวบ้างเลยวะกระดึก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 ฝายไม่เคยใครรู้ตัวนี่ตรงนี้อย่างที่เคยบอกไปชิ้นปลามันเอาไปให้หมด อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวจะปีนขึ้นมาทำไมเดี๋ยวมันก็เห็นหรอกเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยมีคนเห็นว่ะมีคนเสือกจะโทรหาใครจะ มาแล้วแล้วก็ไปแล้วโอ้ยลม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 โอ้โหลมไปแล้วกูเข้าประตูเขียวแล้วมึง เออ อ้าวห้องตันนี่หว่าโอ้เดี๋ยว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 วันนี้กล่องช่วยชีวิตได้ดีจริงๆไปแล้วโอเครอด ไปต่อแน่นอนอย่าลืมรถถัง ขายได้เป็นแสนไปลงทุนหมื่นเดียวได้กลับมาเก้าหมื่นถือว่าคุ้มอยู่ อ่ะเปิดมอบ เอ้ยกล้อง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 โอ้มีกล้องตรงนี้แล้วไม่บอกกันตรงนี้เป็นลานกว้างฮะเขาเรียกว่าทำเข้าถ้ำเสือแล้วไปมีใครเห็นไหมไม่น่าจะมี ลำบากลำบนจริงๆอ่ะมาตรงนี้ ไหน ได้โปรดได้แสดงใบหน้าของเจ้าให้ข้าได้เห็นเถิด กูได้ยิงถูก เห็นไหม ก้ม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 อ่ะคันคันคัน คันแค่คันเออนี่ไงบันไดบันไดเจอบันไดแล้ว ปีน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 มีใครอยู่หรือเปล่าไม่น่าจะมีแล้วอ่าขึ้น หลับ เฮ้ยใคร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  หลับดิเออเกือบไปที่นี่มันช่างลึกลับซับซ้อนสุดเหลือเกินไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเข้ามาที่นี่ได้ ไม่แน่จริงนี่เข้ามาไม่ได้ตะลุยมาทั้งคืนจนเช้าไปเอากราบเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นเอ๊ะหรือว่ายังไงดีดูแลกันก่อนดิต้องประหยัดบ้างแล้ว
Analysis complete.
ก็ยังต้องเอาว่ะอ่ะไปเอามาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิกูจะยิงไปเรื่อยจนกว่ามึงจะหลับอ่ะเออยิงไปอีกอืมหลับหน้าด้านหน้าทนไป
Extraction failed.
อ้าวเฟลอีกฮัลโหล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  ไป หล่นไปเลยสมอันเนี้ยตกใจฮัลโหลต่อย สี่ คิว ซี ไปแล้วหนึ่งตัวต่อไปกำลังตามมาขอขอถามให้หน่อย อืม Specialist โอเคโอ้โห กระจอกกระจอกเหลือแปดแล้วเจ็ด ต้องประหยัดบ้างแล้วโอ้โหเครื่องบินนี่ก็สายไปสายมาจริงอ่ะปล่อยไว้สักตัวหนึ่งไอ้วอลเกอร์เกียร์นี่อย่าลืมเอาไปด้วยเข้าไปข้างในแล้วกันตอนนี้เข้ามาในไซโลออกมาแล้วนะฮะ alert นิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าคุ้มฮะได้ทหารมาเยอะอยู่เดี๋ยวเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวก่อน ไฟโคแมนติสนี่หว่าเอาดิเข้าไปหาเลย เออทำไมกูต้องเดินตามมึงด้วยเนี่ย Cipher เอ้ย ไม่เข้าใจไม่เข้าใจจะพากูไปดูอะไรกันแน่ ขออย่างเดียวอย่าพากูไปตุยแค่นั้นแหละ เสียว มันจะขับไปถึงไหนวะเนี่ย กูนั่งจ้องตามมึงตั้งนานแล้วไม่ไหวแล้วก็ ขอเมินหน้าหนีหน่อย เอ้ยไม่ไหวเลยสุดเข้าตามองหน้ามึงต่อก็ได้วะ